ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้นะก็มีโอกาส น้อมระลึก ถึงความทรงจำแล้วก็สิ่งที่เรา เอ่ออยากจะปลดปล่อยความทรงจำ ก็ทำให้มีความรู้สึกอยากจะเล่าสู่กันฟัง ให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ ในการที่ มีความ เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน นะทั้งกัลยาณมิตรกันในเรื่องการแก้ไขจิตใจ ก็มีอุบายต่างๆนานาที่เราได้ยินได้ฟังกันในเรื่อง ปฏิบัติบูชา เราจะสั่งสมกันนะครับตั้งแต่เริ่มการสร้างกุศลเบื้องต้นก็คือสร้างทาน ภายนอกแล้วก็นำให้เกิดความตั้งมั่นจากการกระทำกรรมที่ดี ต่างๆเหตุเหล่านี้นะพวกเรายุค สองพันห้าร้อย ปี ในพุทธกาลนี้นะก็เจริญขึ้นไปตาม ที่เราได้ยินได้ฟังก็ ห้าพัน ปี แต่สิ่งที่เราจะต้อง ฝึกฝนอบรมตัวเองหรือสั่งสมไปด้วย เป็นกุศลก็ดีนะครับที่เราปรารถนาจะหลุดออกจาก ความทุกข์ทั้งปวงที่เราเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่อดีต แล้วก็สู่ปัจจุบันอย่างนี้ สิ่งที่เราอยากทำลายล้างไปก็เรื่องของอารมณ์ใจ ที่เรามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ได้ยินได้เห็นได้เกี่ยวข้อง ต่อกันและกัน ที่เป็นฝ่ายอกุศลต่างๆนะครับความผิดพลาดความเผลอไผลความ จาบจ้วงล่วงเกินต่อกันและกันนั้น สิ่งเหล่านี้แหละครับหลายคนนะครับที่มีการเรียนรู้ในชีวิต นะครับก็อยากจะปลดปล่อยอยากจะลืม อยากจะทำลายทิ้งสิ่งที่เป็นความเศร้าหมองทั้งหมดทั้งปวง แต่ด้วยความเป็นจริงเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สามารถที่จะลืมหรือปลดปล่อยไปได้ ทั้งที่เราไม่อยากจะจำนะครับ แต่เราก็ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังเป็นสิ่งที่ทั่วๆไปพูดจากันถึงสมัยอดีต ยุคนั้นยุคนี้นะครับ ก็มีเรื่องเล่ากันมีทั้งความสุขความเผลอความผิดพลาด ต่างๆนานาเหล่านี้ นะครับสิ่งที่เรา ต้องมีการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอนนั้น ก็เรื่องเราทำลายอดีตตั้งแต่ความดี และความไม่ดีต่างๆที่ฝังจิตฝังใจเรามา แต่ด้วยเหตุเบื้องต้นนั้นเราก็จะตอกย้ำกันเสมอว่าการที่เราจะต้องสร้างความเพียร ในการกระทำของตัวเรานั้น นะครับให้เกิดความสม่ำเสมอเกิดความคุ้นเคย แล้วก็เกิดความชำนาญ ก็คือเรื่องของการมุ่งหน้าสู่การสร้างทานสมทานศีล อย่างนี้นะครับที่เราจะต้องสร้างให้เกิดมีคุณสมบัติสั่งสมไปในใจ ของเราให้มากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นพื้นฐานของการที่เราจะพัฒนา ให้เข้าถึงการดับทุกข์แล้วก็มีปัญญา เหล่านี้ที่เราจะต้อง มีการมาถามไถ่ปรึกษาหารือกัน ในกัลยาณมิตรกันต่างๆนะครับ ทีนี้ทำไมถึงบอกสิ่งที่เราใช้ชีวิต การที่เราอยากจะจดจำนะครับ สิ่งที่เป็นความรู้สึกประทับใจความรู้สึกที่ดีงาม แต่ทำไมเรานั้น ขี้ลืมนะครับหรือไม่สามารถจะจำได้นะครับ เมื่อเราได้พูดจากันในเรื่อง คุณธรรมความดีแล้วก็ไปสู่การประพฤติปฏิบัติพัฒนากัน เราก็ตอกย้ำแล้วตอกย้ำกันอีกนะครับพูดซ้ำพูดซาก พูดกันไปทุกวี่ทุกวันนี่นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เหมือนเราไม่ค่อยจะทรงจำนะครับทั้งที่ เป็นเรื่องราวของคุณงามความดี จำยากจำเย็นด้วยเหตุตามที่ ผู้พูดเองได้มีการพิจารณานั้น ก็ด้วยเหตุ คุณงามความดีนั้น เราจะเห็นว่าการที่เราคุ้นเคย แต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น มันก็มีบันทึกได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับแต่สำหรับผู้พูดเองนั้นเคยมีความรู้สึกเหล่านี้ สมัยเยาวชนเด็กๆเนี่ยนะครับเป็นเด็กแรกๆสิบขวบ ทำไมถึงเกิดความระลึกขึ้นมาได้นะครับว่าสมัยนั้นอดีตนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่คุณลุงแล้วก็ คุณป้าคุณอาเนี่ยนะครับ ที่ท่านมีเมตตาสงเคราะห์เราเนี่ยนะเพียงปัจจัยเนี่ยนะครับเราดูเหมือนไม่มาก แต่ปัจจัยไม่มากเหล่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่า มีความบันทึกความประทับใจ นะครับอยู่ไว้ในใจของเรานะครับมีภาพความรู้สึก เหล่านั้นก็บันทึกเอาไว้ นะฮะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเราปฏิบัติพัฒนาใจกัน การระลึกอดีตอย่างนี้และเก็บบันทึกเอาไว้แบบนี้ ก็เป็นผลของการยึดมั่นถือมั่น นะครับอันนี้พูดถึงฝ่ายกุศลด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเรานั้นมีการกระทำการกุศลทุกอย่างเกิดความชำนาญ ก็เพื่อให้เรานั้น ทำลายการเขาเรียกระลึกได้สิ่งที่เป็นอกุศลนั้นไม่ให้มาครอบครองใจของเรา นะครับแต่ถ้าหากว่าเรา มีการไม่ได้มีการฝึกไม่ได้มีการพัฒนาแล้ว สิ่งที่เป็นการบันทึกเอาไว้แบบนี้ ก็จะมีการ ทำลายตัวเราในเรื่อง การที่เราพัฒนาจิตใจนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ เราต้องเข้าใจอยู่นิดหนึ่งนะครับ ว่าการที่ การที่ย้อนระลึกขึ้นมา เราจึงระลึกได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็แสดงว่าเรานั้นมีการเรียนรู้ทุกข์เรียนรู้เรื่องสติ เห็นภาวะของอดีตกรรม ที่เรานั้นได้กระทำขึ้นจะเป็นกุศลก็ดี อกุศลก็ดีเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆเราจะต้องทำลายสิ่งที่เป็นอกุศลนั่นเองนะครับ เหมือนเราได้ยินได้ฟังกันมาก็มากมายครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าการที่เราใช้ วัตถุ การที่ตักตวงหรือเครื่องตวงต่างๆนะวัตถุสองชิ้นนะครับ ที่เราสามารถใส่ วัตถุดิบเข้าไปในวัตถุนั้น เปรียบเสมือนว่าวัตถุสองส่วน ดังกล่าวนั้น บรรจุสิ่งที่เป็น ประโยชน์นะครับ นะอีกส่วนหนึ่งนั้นก็บรรจุสิ่งที่เป็นขยะหรือสิ่งที่เป็นอของไม่ดีไม่งาม ทั้งสองสิ่งอย่างนี้ถ้าเราได้ใช้ วัตถุในการใส่ถังขยะด้วยความ ไม่ดีไม่งาม ไอ้ถังขยะนั้นก็จะเติมไปด้วย ล้นพ้นใช่ไหม แต่ส่วนที่เราเป็นถังเก็บขยะหรือสิ่งที่เก็บ วัตถุดิบ นะที่ใช้ประโยชน์ได้เราไม่ได้ใส่ไม่ได้เติม เราก็จะสั่งสมไปแต่เรื่องขยะหรือสิ่งที่เป็นไม่ดีไม่งามเหล่านี้ นะครับถ้าหากว่าเราเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ หัวใจหลักของพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัยนั้น ก็เรื่องการพัฒนาใจ นะครับมีจิตใจที่มีศีลธรรมจิตใจที่มีเมตตา จิตใจที่มีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตน เหล่านี้แล้วก็เข้าถึงการเรียนรู้ ถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่น เป็นสิ่งที่เกิดในอดีตมาจะเป็นดีก็ตามไม่ดีก็ตาม ใช่ไหมครับแต่เราก็ใช้ความเป็นปกติในการที่จะสร้างคุณงามความดี เหมือนเราใส่วัตถุปัจจัยเรื่องเหตุของคุณงามความดีใส่ถังหนึ่งถังที่เรา ตะเตรียมไว้ เราใส่ทุกวันใส่ทุกขณะเมื่อเรารู้สึกได้นะครับเพราะการที่เราใส่ ถังที่สามารถ บรรจุปัจจัยสี่นั้นหมายถึงเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์และเกิดประโยชน์ต่อบุคคลอื่นต่อสังคมอื่นได้ นะครับทีนี้การบันทึกเหล่านี้ ขณะเราทำทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่หมายถึงเราจะต้องถูกบันทึก ระลึกเอาไว้ทางเดียวนะครับ บางทีนานๆก็ย้อนไปสู่สิ่งที่เป็นการบันทึกอกุศลก็เกิดขึ้นในใจของเราได้เหมือนกัน นะครับความโกรธความอิจฉาความไม่สบายใจ เหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นตามสภาพ ที่เรามีการระลึกขึ้นมาในช่วงหนึ่งช่วงใดนะครับเรียกว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะลืมสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม แต่สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเหล่านั้นก็บันทึกเกิดขึ้นในใจของเรา ให้เรานั้นสามารถรับรู้ นะโดยที่เราไม่สามารถจะบำบัดทิ้งหรือเบี่ยงเบนได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดจะให้กำลังใจพวกเราพุทธบริษัทสี่ว่า ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราจะใช้กายวาจาใจของเรา นะนำไปก่อเกิดบุคคลอื่นทำให้เกิดความทุกข์ยากเดือดร้อนแตกแยก เราต้องยับยั้งควบคุมโดยรักษาศีล นะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการควบคุมด้วยการรักษาศีล เราก็จะเผลอตัวนะเผลอกายวาจาของเรา นะครับกล่าวไปสู่สิ่งที่บุคคลที่ ที่สามที่สี่ไปเนี่ยเป็นผลทำให้ เกิดเรื่องแตกร้าวเดือดร้อนซึ่งกันและกันได้ เหล่านี้เป็นเหตุสำคัญในการที่เราจะต้องมีการฝึกตัวเองระวัง นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะจะลืมแต่ก็ทรงจำอยากจะบอกต่อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องห้ามนะครับ ไม่สามารถที่จะจับจ้วงไปสู่บุคคลอื่นทำให้เกิดความ แตกแยกกัน นะครับ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นมากๆที่เราจะต้องมีการเรียนรู้และมีการแก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ย้อนขึ้นมาให้ใจของเรานั้นรับรู้เหมือนกัน นะครับ แต่สิ่งที่ผู้พูดเอง ได้มีโอกาสนำมาพูดจากันอย่างนี้ ก็เหตุว่าในพุทธบริษัทสี่ก็สามารถ เรียนรู้และสู่การประพฤติปฏิบัติกันได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการเรียนรู้ ดังกล่าวแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้พบได้เจอนั้น เราจะเห็นว่า เราจะอยู่กับปัจจุบันการเป็นหลัก แต่การที่เราจะอยู่กับปัจจุบันการได้เป็นหลักนั้น เราจะต้องมีการฝึกการควบคุมไว้เป็นเบื้องต้น สม่ำเสมอด้วยนะครับ คือการสร้างความเพียร นั่นเองนะครับ ทีนี้จากประสบการณ์เราจะเห็นว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็ชี้นำให้เรา เจริญด้วยสมถภาวนา และมุ่งหน้าสู่การ พัฒนาให้ถึงภิกษุภิกษุณีก็ดี หรือเข้าถึงการเป็นพระภายในก็ดี นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้ามีการฝึกมีการพัฒนาดังกล่าว เราก็สามารถเหมือนกันได้เห็นได้แตะต้องได้เกี่ยวข้องไปตามสภาวะ ที่เป็นจริงนะครับ จะเห็นว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ พุทธบริษัทสี่ทั้งหลาย ใช้ชีวิตกัน ก็มีความว่องไว เหลือเกินนะครับ เหมือนเรามีการระลึกภาพมาเนี่ยไม่นานนัก มีพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ นะสืบเนื่องกันมาเนิ่นนาน เสร็จแล้วก็ได้เห็นอีกเหมือนกัน นะครับ ว่าการที่เราได้เห็นความเป็นไป ในเรื่องอกุศลและกุศลนั้นเข้าไปกระทบกระทั่งใจของเราได้เหมือนกัน นะครับ เราจะต้องนำมาสู่การเรียนรู้ ด้วยการระลึกแห่งคุณงามความดี แล้วก็ควบคุมทางวาจาของเรา ไม่นำไปสู่สิ่งให้เกิดความแตกแยก นะจึงแม้จะพูดตรงก็ตาม แล้วก็จะต้องไม่สู่การ เขาเรียกเป็นเหตุสำคัญ เมื่อนำไปสู่ความแตกแยกแล้ว ก็เกิดประทุษร้ายกันได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายเนี่ย ที่เราจะทำลายความทรงจำนั้น ถ้าเราอยากเมื่อไหร่อยากทำลาย โดยที่เราไม่เข้าใจวิธีการในการทำลาย การยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เป็นเราขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นนะฮะเวลา จิตมนุษย์เราทั่วไปตามปกติแล้ว เวลาเกิดสภาพธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นการตื่นตัวของการใช้ พาหนะกัน มากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะเกรงว่าจะเกิดสิ่งที่เป็นธรรมชาติทำให้เรานั้นไม่สามารถจะดำเนินชีวิตต่อได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย นะครับ มีการปลูกฝังตักเตือน กันมาเนิ่นนาน นะครับ สำหรับตัวผู้พูดเองเนี่ยใช้ชีวิตมา ก็จะเห็นกันเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมปู่ย่าตายายเนี่ยท่านมีการอบรม มีการที่ให้เรานั้นสวดมนต์ไหว้พระภาวนากัน นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเพิ่งจะทราบเหมือนกัน ว่าการที่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ นะฝึกฝนนำเสนอพุทธบริษัทสี่ ให้มีการประพฤติปฏิบัติเตรียมกายก็คือชุดสีขาวที่เราได้เห็นกัน เมื่อเราเตรียมกายแล้วเราก็จะต้องมีการกระทำด้วยนะครับ มีการนอบน้อมกายวาจาใจ ต่อครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดังกล่าว นะครับ แล้วก็เปล่งวาจาระลึกสำรวมระวัง จะไม่มีการจาบจ้วงล่วงเกิน นะครับ เพราะฉะนั้นจึง มาเล่าสู่ให้พวกเราได้ยินได้ฟังว่า เราใช้ชีวิตกันในกระแสโลก ในการครองเรือนดังกล่าวนั้น เราจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องสิ่งที่เราได้เกิดความทรงจำ เป็นอคติก็ดีนะครับ หรือจะเป็นกุศลก็ดี นะครับ ทำให้เราได้มองว่าวิธีการแก้ไขดังกล่าวนั้น จะต้องมีการฝึกสัมมาสมาธิ มีการฝึกสติระลึกในการเห็นกายเห็นเวทนา ตัวตนของเราหรือตัวตนของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในการงาน เหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่เรา ได้พบได้เจอกันกว้างขวาง นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้พูดจึงได้มีโอกาสนะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าเรื่องบางเรื่อง ซึ่งไม่ควรจะจำแต่เราก็จำกันมานะครับ อันนี้พูดถึงตัวผู้พูดเองก็ตามนะครับ จะเห็นว่าเรามีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมในงานทางไกล เมื่อเรามีการเคลื่อนไหวกลับมา สู่ที่หนึ่งที่ใดในบ้านเรือนเรา แล้วเวลาก็ผ่านพ้นไปในสภาพธรรมก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนิ่นนานแล้ว เรายังทรงจำอยู่นั่นนะครับ ไอ้ความทรงจำเหล่านี้ ผู้พูดมองว่าถ้าเราอยู่กับความเป็นจริงณปัจจุบันกาลแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะมีการผันผวน นะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นเราในคุณงามความดี ในสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยแล้วก็ผ่านมาแล้ว เราทำลายด้วยความนึกคิดก็ไม่สามารถทำลายได้นะครับ แต่ถ้าเราพอไปเรียนรู้เรื่องการกระทำนั้น เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าเราสามารถ ควบคุมพฤติกรรมตัวเรา นะครับให้มีการผ่อนปลน มีการทำลายการยึดมั่นในอดีต นะจะเป็นดีเป็นร้ายก็ตามเนี่ยเพื่อจะให้เรานั้น มีจิตใจ รับกับภาวะที่เรามีโอกาสได้เล่าเรียนได้ปล่อยวางกันนะ เมื่อสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นความสุขมากมาย เมื่อเราถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่นในอดีตต่างๆนะครับ แต่หากว่าเราไม่ถ่ายถอนแล้ว สิ่งเหล่านี้นะครับเรียกว่าเกิดภพเกิดชาติเกิดสิ่งที่เป็น เวียนว่ายตายเกิดกัน นะครับเพราะฉะนั้นจิตที่เรา ได้สั่งสมไว้ได้เรียนรู้ไว้เท่านั้น จึงจะเข้าใจเหตุและผลดังกล่าว นะครับฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยจะต้องใช้ความเพียรในการชี้นำบอกกล่าว นะครับว่า เราจะมาทำการกุศลกันเพียงแค่มา สร้างทานบารมี มารักษาศีล แล้วก็เปล่งวาจาออกไปแล้วเราก็กลับบ้านพักอาศัย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วสังคมก็จะมีการเสื่อมถอยไปด้วย นะครับไอ้ความทรงจำดีๆเหล่านี้ เราก็ลืมกันไปนะฮะไม่มีการซ้อมไม่มีการกระทำ จนขาดเหตุปัจจัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเล่าสู่กันฟัง ในสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างกิจกรรมที่เรามีโอกาสได้เคลื่อนไหวไป นะในตำบลท้องที่ ตำบลราชโดเนี่ยนะครับ จากกลาราชโดเนี่ยไปร่วมกิจกรรม ในงานสีดำหรืองานสูญเสียชีวิตกัน นะครับ เราก็ไปร่วมแล้วได้พบปะพูดจากัน สิ่งเหล่านี้ครับถูกบันทึกไว้ตัวสัญญาของเราเหมือนกันหรือความทรงจำ นะครับซึ่งจริงแล้วเราก็เห็นว่าเราก็ไม่ได้หมายถึงอยากจำ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดนั้นจิตสำนึกของเรา มีการตักเตือนตัวเราเอง เมื่อเราตักเตือนตัวเราเองแบบนี้เรียกว่าเป็นเหตุสำคัญ ในความทุกข์แห่งการยึดมั่นถือมั่นกัน นะครับบางทีเนี่ยด้วยความผิดพลาดประมาท นะครับเราจะเห็นว่าชีวิตเรานั้นเที่ยงหรือ เราจะเห็นว่าชีวิตเราเนี่ยจริงๆแล้วเสื่อมถอยทุกขณะ ทุกสภาวะของการเสื่อมถอย นะครับแต่เพียงกายก็ดีวาจาก็ดีจิตใจของเราก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความเข้าอกเข้าใจ ชีวิตแล้วเราจะไม่ เขาเรียก ฟุ่มเฟือยไม่มีการเขาเรียกระลึกสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ให้เข้าไปถึงจิตถึงใจตัวเราเอง นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องมาฝึกฝนการแก้ไข ที่เราเรียกกันว่าประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอน นะถ้าหากว่าเราอยู่ในสังคมหนึ่งสังคมใด เราจะเห็นว่าเรื่องที่ไม่ดีไม่งามเนี่ยชอบทรงจำเรื่องที่ดีที่งามบางทีก็จาบจ้วงล่วงเกินด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องผู้ที่มีการฝึกฝน อบรมตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้หนึ่งผู้ใดสามารถเข้าถึงกระแส นะครับในการปลดทุกข์แล้ว แต่วิธีการเข้าถึงไม่ใช่ว่ามีความรู้เรื่อง ความทรงจำนะครับเราจะเอาความรู้เรื่องการประพฤติปฏิบัติ นะครับจนเห็นสภาวะธรรมตัวเอง นะครับเมื่อเห็นตัวเองแล้วเราก็จะมีความเป็นระเบียบหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเราเก็บเราย้ายโยกย้ายมาแล้วปลูกฝังด้วยสิ่งที่เป็นอกุศล เอาไว้มากมายก่ายกองเนี่ยก็ผิดพลาด เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา อยากจะลืมทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยลืมนะครับ นะแต่อยากจะจำก็ไม่ค่อยจำสังเกตดูการเล่าเรียนของเรา นะตอนเยาวชนผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสไปเล่าเรียน ประถมศึกษาเนี่ยนะครับ เรียนไปก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนั่นหมายถึงเรา อยากจะจดจะจำเหลือเกินนะครับสิ่งที่เราเล่าเราเรียนนั้น ให้มีความรู้ที่จะตอบปัญหาของสิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์ได้ แต่สิ่งที่เราได้ใช้ความเพียรไปเนี่ยมันหมดความเพียรไปโดยธรรมชาติก็คือสภาพร่างกาย นั้นจะต้อง ขยันหมั่นเพียรทีเดียวในการที่จะวิ่ง ไกลๆขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามสิ่งที่เราต้องพูดจากันในเรื่อง ทำไมอยากจำกับไม่จำนะครับ ไอ้สิ่งที่ไม่อยากจำนั้นผลักดันเท่าไหร่มันก็จะเข้ามาก่อกวนจิตใจของเราอยู่สม่ำเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องเล่ากันพอสมควร ว่าตราบใดที่เรา ได้มีการสร้างกุศลสร้างทานรักษาศีล แล้วเราไม่สามารถที่จะใช้หน้าที่ของเรา ในการที่จะปล่อยวางนั้น ก็ถือว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ประมาท ในชีวิตเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางกันเอาไว้นะครับ ถ้าหากว่าเรามีการ น้อมระลึกถึงสัจธรรมในชีวิตแล้ว เรามีความจำเป็นที่จะต้องชี้นำบอกกล่าว สืบทอดให้พวกเรานั้น เอาสิ่งที่เป็นตัวสติตัวปัญญาเนี่ยนะครับ นะการที่เราใช้ชีวิตสติปัญญา เราก็จะรองรับและแก้ไขได้ทีละคนเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเล่าขานกันฟังแล้วก็ให้เป็นการแก้ไขแล้วก็สู่การพัฒนาใจ กันยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะครับ ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ